สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็จะมาสอนเต้นเพลงธาตุทองซาวในฉบับของเรานะคะง่ายๆ ไปเริ่มกันที่ท่าโยนะคะโยเราจะโยยังไงก็ได้แล้วแต่ใครจะโยยังไงก็ได้แบบเอาแบบเท่ๆไปเลยโยสองมือหนึ่งมือแล้วแต่ได้หมดถ้าสดชื่นนะคะทุกคนโยเสร็จแล้วตรงนี้ไม่ต้องมานับใส่เซตนะคะอ่าท่าต่อไปนะคะ ให้เอามือขึ้นมาสองข้าง หมุนมือจากขวาไปซ้ายสองรอบนะคะหนึ่งแล้วก็อีกรอบนึงค่ะสองแบบนี้นั่นเองนะคะต่อด้วยท่าที่สามนะคะ จะเป็นคำว่าแข็งแรง ให้เรายกมือขวาขึ้น ฟลืบลักษณะเหมือนคนแบบแข็งแรง เบ่งกล้ามนิดนึง อะไรประมาณนี้ สามนะคะ ตอนนี้เรากางขาอยู่แล้วนะคะทุกคน แล้วก็สี่เป็นแขนซ้ายขึ้นมานะคะทุกคน ต่อด้วยท่าถัดไปนะคะ จะเป็นการสไลด์นะคะ สไลด์พร้อมกับเอามือเนี่ยไปอยู่ที่ปากนะคะ เพราะมันจะเป็นท่อนที่ร้องว่าพูดนะคะอ่ะสไลด์ไปทางซ้ายเนี่ย อันนี้ให้นับว่าสไลด์นะคะ แล้วก็ดั้งมือขึ้นสองครั้งเป็นห้า หกนะคะ เป็นจังหวะห้า หกนะคะ ตามด้วยสไลด์ไปทางขวา เอามือไปไว้หูเป็นคำว่าฟังนะคะ ตามด้วยดังอีกสองข้างนะคะ ก็จะเป็นเจ็ด แปด อย่างนี้นี่เองนะคะ อ่ะ เซตที่หนึ่งจบไปทวนเซตที่หนึ่งนะคะ ตั้งแต่โยนะคะทุกคน อ่ะ โย มือขวาก็ได้มือซ้ายแล้วแต่ได้หมด หนึ่ง สอง ตามด้วยสาม ตามด้วยสี่ แล้วก็สไลด์ ดังมือห้า หก สไลด์ ดังมือเจ็ดแปด นั่นเองนะคะ เซตต่อไป ต่อด้วยเซตถัดไปง่ายๆเลยนะคะ ให้ยกมือขวาขึ้นมานะคะ ยกมือขวาขึ้นมา พร้อมกับก้าวนะคะ ก้าวเนี่ยจะเป็นก้าวขาซ้ายนะคะ ก้าวขาซ้ายออกมาอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็จะมีการควงสะโพกนะ จากซ้าย เออ จากฝั่งขวาไปหาฝั่งซ้ายอ้อมไปทางเนี้ยนะคะ ควงไปอย่างเงี้ยนะคะ เล็กน้อยนิดหน่อยนะคะ พร้อมกับยกมือขวาแบบนี้นะคะ อ่ะ ก็จะเป็น หนึ่ง สอง ตามด้วย สามสี่ ต่อเลยค่ะ ห้า หก ตามด้วย เจ็ด แปด อันนี้ท่านี้ไม่ยากนะคะ เซตนี้ไม่ยากนะคะ ต่อด้วยเซตถัดไปนะคะ อ่า เซตที่แบบฮิตๆกันมากเลยใน TikTok นะคะ ให้เอามือเรามาทำแบบนี้นะคะ เหมือนแบบ เหมือนปลาค่ะ เนาะ แต่ว่าปัดไปคนละทางนะคะ เดินไปข้างหน้า สี่ จังหวะนะคะ โดยเริ่มเดินขาซ้ายก่อนนะคะ มันจะได้ง่ายเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ถอยกลับนะคะ โดยการถอยเนี่ยให้ทำมือเป็นเหมือนปืนนะคะ หรือบางคนจะแบออกก็ได้นะ ห้า หก เจ็ด แปด อย่างเงี้ยนะคะ ทำแบบนี้ สอง รอบนะคะ ทุกคน ทำสองเซตนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แบบนี้นั่นเองนะคะ ทุกคนต่อด้วยเซตถัดไปก็ง่ายๆนะคะ ทุกคนเป็นท่าแบบเหมือนขี้เกียจเต้นมากนะคะ ท่านี้นะ เอาแบบง่ายๆเลยนะคะ ฉบับเร่งด่วน ฉบับประถมก็เต้นได้นะคะ อนุบาลก็เต้นได้ สะบัดมือไปอย่างเงี้ยนั่นเอง ฉบับง่ายๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ว่าไป ห้า หก ต่อ เจ็ด แปด เออ แบบนี้นั่นเองนะคะ มันก็จะมาขึ้นท่อนฮุกนะคะ ง่ายๆนะ อันนี้นะ ในท่าท่อนฮุกเนี่ยนะคะ ในเซตแรกเนี่ย ให้เรา กำมือข้างขวาแล้วต่อยออกมาด้านหน้านะคะทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้อ่ะกำมือแล้วก็ต่อยตามด้วยการ hop หน้าอกนะคะสองครั้ง hop ลงนะคะทุกคนนะอ่าสองครั้ง hop chest ไปอ่าโดยก้าวขาซ้ายไปด้วยหนึ่ง สองนะคะจังหวะที่สองให้ hop อกด้วยตามด้วยสาม สี่แบบนี้นะคะทุกคนตามด้วยท่าที่ห้าให้เอามือมาทั้งสองข้างอย่างนี้นะคะแล้วก็เหมือนขี่มอเตอร์ไซค์ห้า หก เจ็ด แปดอ่าแค่นี้เองนะคะอีกหนึ่งรอบนะคะทุกคนอ่าหนึ่ง สอง สามเตรียมหนึ่ง สอง สาม สี่ต่อห้า หก เจ็ด แปดนั่นเองนะคะทีนี้เซตต่อไปนะคะจะเป็นการสตาร์ทมอเตอร์ไซค์เว้ยพูดแล้วนะคะเอาแขนซ้ายยืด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 ออกมาตรงๆนะคะโอ้ยยังเบาเด้อตามด้วยนะคะแขนขวาเนี่ยบิดอ่าแล้วก็ขาขวาเนี่ยเตะออกมาอย่างนี้นะคะหนึ่งแล้วก็จังหวะที่สองนี่ยั้งไว้นะคะสองจะยั้งไว้ตามด้วยเตะต่อสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดมือนี่กระเทียวบิดคันเร่งไปนำสตาร์ทไปนำนะคะประมาณนี้นะคะอีกรอบหนึ่งนะคะทุกคนนะสตาร์ทมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะอีกรอบหนึ่งนะคะจากตรงนี้นะคะพร้อมนะคะหนึ่งยั้งสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนั่นเองนะคะทุกคนต่อด้วยเซตถัดไปนะคะมันจะลองว่าเพื่อนสาวก็ปากแดงจัดนะคะให้เราเอามือซ้ายนะคะใช้มือซ้ายก่อนอ่าเนี่ยเอานิ้วโป้งขึ้นมาเหมือนจะแตะที่ริมฝีปากนะคะเหมือนจะแตะนะไม่ต้องไปแตะจริงๆนะเดี๋ยวเค็มนะคะแล้วก็ก้าวขาขวาออกไปเงี้ยฟลืบอ่ามีการแบบใช้ศีรษะเอียงไปด้วยนะคะทุกคนเพื่อความสวยในการเต้นสะบัดผมไปเลยเนี่ยอันนี้เป็นหนึ่งนะคะตามด้วยสองอ่าฝั่งตรงข้ามกันเนาะตามด้วยจังหวะที่สามแล้วก็พยักหน้าอีกสามครั้งนะคะหนึ่ง สอง สามตรงนี้เราจะนับว่าและและและนะคะทุกคนนะอ่าตามด้วยอันที่สี่นะคะจังหวะที่สี่เนี่ยให้เราต่อยแขนขวาออกมานะคะต่อยแขนขวาออกมาปุ๊บเป็นจังหวะที่สี่อ่านี่คือสี่เอาลงนะคะต่อยปุ๊บแล้วก็เอาลงเลยนะคะตามด้วยแขนซ้ายจังหวะที่ห้าแล้วก็หก เจ็ด แปดเนี่ยจะเป็นการควงสะโพกนะคะแกว่งสะโพกของเรานะคะแกว่งไปซ้ายขวาซ้ายนะคะก็จะเป็น หก เจ็ด แปดนั่นเองหก เจ็ด แปดแบบนี้นั่นเองนะคะเซตนี้นะคะอีกรอบนึงนะคะจากตรงที่เอามือไปอ่าใกล้ๆปากนะคะเพื่อนสาวนะก็ปากแดงจัดนะคะอ่าป้ายนับหนึ่งตามด้วยสองตามด้วยสามและและและสี่ ห้า หก เจ็ด แปดนั่นเองนะคะต่อด้วยเซตถัดไปนะคะให้เราใช้มือทั้งสองข้างของเรายกขึ้นไปเหนือศีรษะแบบนี้นะคะอ่าแล้วก็ตีลงมานะคะก็จะเป็นจังหวะที่หนึ่งนะคะอ่ะอีกรอบนะอันนี้จะนับเป็นและนะคะและหนึ่งลงมาแบบนี้นั่นเองแล้วก็มีการ body wave พร้อมกับยกขาช่วยได้นะคะสามครั้งนะคะทุกคนเวฟร่างกายนะอีกรอบหนึ่งนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้เราใส่ชุดนี้ไปเลยมองไม่เห็นชัดนะ และฟาดลงอีก ห้า หก เจ็ด แปด พูดง่ายว่า body wave เนี่ยสามครั้งเลื้อยนี่สามครั้งนั่นเองนะคะ ทุกคนมันก็จะครบแปดพอดีนะคะ หลังจากท่านี้ก็จะเป็นลักษณะเหมือนแบบลำลำไปฟรีสไตล์ไปแต่ละคนก็ลำไปเลยนะคะ ทุกคนนะ จนถึงท่อนที่ร้องว่าอีกี้มันเป็นสกอยนะคะ ให้เรายกมือขวาขึ้นมา feel เหมือน lead เลยปรื้ยเหมือนสาว lead เลยเนาะเนี่ยแล้วก็ก้าวขาขวาอีกี้มันเป็นสกอย ซึ่งจังหวะตรงนี้ก็จะเป็นจังหวะหนึ่ง สองนั่นเองนะคะ ทุกคนอ่าช่วงนี้จากช่วงนี้ไปจะเป็นเซตเซตนับห้านะคะทุกคนไม่ถึงแปดนะคะ นับถึงห้านะคะอ่าเหมือนเซตนี้ก็จะห้าเหมือนกันนะคะอ่าโดยการที่อีกี้เริ่มจากอีกี้นะคะก็จะเป็นหนึ่งอ่าตามด้วยสองแล้วก็ต่อยออกมาด้านหน้าสามจังหวะนะคะ สาม สี่ ห้าอ่ามีการแบบ bounce ตัวลง hop ตัวลงไปอย่างนี้นะคะอ่ามีการแบบค่อมตัวลงด้วยนะคะทุกคนอ่าอีกรอบหนึ่งนะคะ จากอีกี้นะหนึ่งอีกี้มันเป็นสกอยสองต่อยสามสี่ห้าต่อด้วยเซตถัดมาเซตห้าอีกเหมือนเดิมค่ะ ให้เราหันข้างนะคะ หันหน้าไปทางซ้ายหันข้างขวาออกมา แล้วก็ตีลงข้างบนสองครั้งหนึ่ง สองแล้วก็ลงล่างสามจังหวะนะท่านี้คุ้นๆกันอยู่เนาะ มันก็ฮิตกันอยู่นะคะท่านี้นะอ่ะก็จะเตะขาด้วยหนึ่งตามด้วย สองแล้วก็ลงล่างสาม สี่ ห้าซึ่งจังหวะที่สี่ ห้าเนี่ยพยายามหันตัวเรามาด้านหน้านิดนึงนะคะทุกคนนะอ่ะอีกรอบหนึ่งนะคะไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเพื่อที่เราจะได้อ่าเปลี่ยนเป็นเซตห้าถัดไปนั่นเองก็คือจะเป็นเปลี่ยนขาไปฝั่งนี้ก็จะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าต่อด้วยอันนี้ก็จะหันเหมือนกันนะคะทุกคนนะซึ่งจะทำทั้งหมดสามเซตนะคะก็จะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าจากท่านี้นะคะก็จะเป็นเซตเดิมนะคะหนึ่ง สองกลับมาซ้ำท่าเดิมนะสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดต่อด้วยท่าสะบัดมือท่าง่ายๆหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดอันนี้ง่ายๆนะคะง่ายๆถ้าต่อมาให้เรากำมือขึ้นมาแล้วก็อ่าเบี่ยงไปเบี่ยงมาแล้วก็เดินขาขวาหนึ่งขาซ้ายสอง สาม สี่เดินขึ้นมาข้างหน้าแล้วก็ตามด้วยอ่าการกางขาไปทางขวาก้าวขาขวาออกไปนะคะพร้อมกับแบมือไปข้างๆนะคะเนี่ยห้านะคะแล้วก็เอากลับคืนมาหกแบบนี้นะคะตามด้วยเจ็ด แปดทำแบบนี้อยู่สี่เซตนะคะทุกคนอ่ะพอเดินหน้ามาแล้วแล้วก็เดินหลังนะคะทีนี้นะเดินกลับหลังโดยใช้ขาขวาก่อนหนึ่ นะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ต่ออีก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อีกหนึ่งเซตค่ะ เซตสุดท้าย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นั่นเองนะคะทุกคน อันนี้ง่ายๆนะคะ ไม่ยากเท่าไหร่แต่ซับซ้อนนิดนึงนะ ฝึกๆนิดนึงก็จะได้นะคะ ต่อจากตรงนี้นะคะ มันก็จะร้องว่าอยากได้ให้เราแขนซ้ายเท้าสะเอว แล้วก็เอามือขวาชี้ออกมานะคะ เป็นท่อนที่ร้องว่าอยากได้นะคะ ปึ๊บ อยากได้ แล้วก็พอยขาซ้ายมาข้างหน้า สังเกตนะคะ พอยขาซ้ายมาข้างหน้า ตามด้วยการขยับสะโพกนะคะ อ่า ในจังหวะที่ขยับสะโพกเนี่ย มันก็จะมีการทำมือเลื้อยๆลงมาอย่างนี้ด้วยนะคะ พร้อมกับ หนึ่ง สอง อย่างเงี้ย สาม สี่ สาม สี่ นี่ชี้ออกมาแบบนี้นะคะทุกคนนะ ต่อด้วยท่าที่ห้า คล้ายๆท่าที่หนึ่งค่ะ ห้า หก เจ็ด แปด ซึ่งทำแบบนี้อยู่ สอง เซตนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาลองอีกหนึ่งรอบนะคะ เริ่มตั้งแต่อยากได้นะคะทุกคนนะ อ่ะ อยากได้ตามด้วย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ต่ออีกค่ะ สะโพกไปต่อเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นั่นเองนะคะ และหลังจากตรงนี้นะคะ มันก็จะกลับไปทวนท่าเดิมนะคะ จนไปถึงช่วงจะจบเพลงนะคะ ก็จะมีการรำนะคะ เป็นดนตรีเหมือนรำเนาะ แล้วก็อาจจะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็จีบ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็จีบแบบนี้ก็ได้ หรือใครจะมีไอเดียรำแบบไหนก็ได้ แล้วแต่ที่ตัวเองถนัดก็ว่าไปนะคะทุกคน ก็รำไปจนมันจบเพลงนั่นเองนะคะทุกคน